ด้ามทรงเบสบอล ul ราคาถูกรุ่นใหม่ครับผม เป็นคัน spin นะครับ ตัวนี้มี สอง ความยาว ห้า ฟุต และ หก ฟุตครับ นี่ครับ ด้ามสวยงามมากครับ เป็นทรงเบสบอลทันสมัย ทำสีออกมาแบบส้มๆนะครับ ดูสะดุดตา ตรง resist ก็มีสีส้มแซมด้วยนะครับ จับตีมือเดียวหรือตีสองมือก็ถนัดครับ ทรงนี้เป็นทรงที่พัฒนามาใหม่นิยมในตอนนี้นะครับผม นี่ resist ก็มีสีส้มแซมตรงนี้ด้วยครับ สวยครับผมตัวนี้ก็จะมีความยาว หก ฟุตกับ ห้า ฟุตนะครับ เป็น weight ul นะครับ นี่ครับที่ข้างคันเขาจะเขียนบอกรายละเอียดไว้เลยนะครับ weight คือ สองขีดแปด นะครับ weight เหยื่อ หนึ่งถึงห้า กรัมนะครับ เล่นงานนะครับ ตีเหยื่อปลอม เหยื่อเบาๆ ดีดแป๊บเดียวไกลๆแน่นอน ไกด์เป็นทรงเคครับ เล่นงานเหยื่อปลอม ตกสปิว หรือเอาไปตกกุ้งครับ ห้า ฟุต หก ฟุตเลือกได้เลย คันละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท อ่า ราคาบอกชัดเจนนะครับ ไกด์ทรงเคครับ ปลายจะเป็น solid ตันนะครับ แล้วก็ tip top เป็นขาในแบบนี้นะครับ กันสายพงสายพันได้นะครับ เวลาตี นี่ครับผม ก็ weight สองขีดแปดเนี่ย ผมมองว่าสำหรับรุ่นนี้ก็ยังตึงๆนะครับ จะไม่ยวบเท่าไหร่นะครับ ถือว่าดีเลยนะครับ เล่นงานกุ้งได้ เล่นงานปลาก็ยังได้นะครับ หรือเล่นส่งเหยื่อเบาได้หมดครับผม ตีเหยื่อปงเหยื่อปลอม ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ จะเป็นประมาณนี้เนี่ยครับ มันไม่ค่อยยวบเท่าไหร่ action มันก็เลยแบบตึงๆอยู่นะครับ นี่ครับ น่าใช้มากนะครับ คันละ สี่ร้อยสี่สิบ บาท ส่งใส่ท่อแกนกระดาษให้ด้วย ถ้าใครสั่งไม่เป็นโทรหรือ add ไลน์นะครับ มีค่าส่งนะครับ มีปลายทางครับผม นี่ครับ คันหนักเพียงประมาณ เก้าสิบ กรัมครับ ถือตีได้ทั้งวันไม่เมื่อยแน่นอน ประมาณนี้ครับ โอ้โห เก้าสิบ กรัม เบาๆเลยนะครับ แล้วก็มีถุงผ้าให้อย่างดีนะครับ ที่ถุงผ้าก็จะระบุ weight ระบุ weight คัน weight เหยื่อไว้ให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ สวยๆ งามๆ หรือใครจะแบบอยากซื้อพร้อมรอก ผมก็จัดไว้บ้างนะครับ ที่ตะกร้านะครับ จะซื้อพร้อมรอกพร้อมสาย พี อี ก็ได้ครับ อย่างอันนี้เป็น หก ฟุตพร้อมรอกเบอร์ พันห้า นะครับ เอาไปตีเหยื่อปลอมปลากระทรงกระสูบตกปลานิลสปงสปิว เล่นอาจิยังได้ครับ นี่ครับผม สายถักสี่ถักแปดเลือกได้นะครับผม กดที่ตะกร้าดู